กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้บ่าวเตียงก็สิขึ้นไปทางเมืองนองเนาะอ่าพอดีห่างกับเมื่อวานนี่ก็อยู่เมืองเซโปนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เลยน่ะสิไปแวะหาน้องเลียก่อนเพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินมาอ่าไว้ให้เราอ่าเก็บกำ อ่าไว้เฮ็ดเรือนเฮ็ดชานเลาแหละรอบก่อนนั้นบ่เตียงขึ้นไปแล้วก็ให้เราอยากได้เรือนก็อยากได้รถว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้แต่ก็บาปได้พี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นก็ได้เนาะวันนี้ก็มีผู้ใหญ่ทางฝั่งไทยเพิ่นฝากเงินมาให้แล้วก็ซื้อปลากระป๋องซอยบ่เตียงลังหนึ่งมอบให้เราว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าก็โอเคละบ่เว้าหลายใจกันห่างไปเบิ่งไปชมนำกันอ่าบ่ฮู้ว่าเราสิอยู่เรือนหรือบ่หรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยปกติแล้วก็ไปป่าไปดง อ่าไปตัดกล้วยตัดหยังนี่แหละไปไร่ไปทางไร่ทางสวนเนาะอ่าบางเทื่อก็ถ้าน้องเราอยู่นำแม่ก็แม่นเลาไปถ้าว่าอ่าแม่เลาไปก็แม่นเลาเอาน้องนะพี่น้องเอ้ยก็ไตบาปเด้เนาะไตตนทางน้องเลียเพิ่นก็พี่น้องเอ้ยน่ะรู้ตนสุดๆโอ้ไปไปเบิ่งไปชมนำกันบ่เว้าหลายใหญ่กันห่างพี่น้องเอ้ยอ่าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะอ่าไปพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มากับ
สบายดี
อาจารย์ลาวเสื้อลายดอกได้มื้อนี้โอ้ใกล้สงกรานต์นะพี่น้องเอ้ย
มา
อ่าเข้าให้เข้าเข้ากับบรรยากาศสักเล็กสักน้อยเนาะตอนนี้ก็มาฮอดบ้านเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยบ้านสางเนาะ
บ้านสาง
อ่าเมืองนองพี่น้องเอ้ยว้าโธ่
อากาศมื้อนี้คือแบบอบอ้าวแท้
จังว่าครึ้มๆคือฝนสิลงจั่งใดจั่งซั้นเนาะ
ฝนสิตกนั่นแหละ
อืม
นี่บ่
โดย
อยู่อยู่บ่เด้เนาะ
แต่บ่ฮู้ว่าเราสิอยู่เฮือนหรือบ่เนาะ ลงไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย เฮือนแล้วก็เราย้ายไปอยู่ใต้พู้นเนาะ อืม
ไปจอดหม้องเก่าเราก็ได้
อือ อยู่อยู่เลยน้องเด้
พู้นแต่เก่าเราอยู่เรือนหลังนั้นเนาะ
อืม นี่แหละหม้องเราสิปลูกเฮือนกับพี่น้องเอ้ย อ่าแต่ว่าเพิ่นรุดดินแปลงไว้แต่ว่าบ่มี เงินว่าซั่นเนาะ บ่มีเงินสานต่อ อ๋อก็เลยโจะๆไว้ส่ำนี้ก่อนว่าซั่นพี่น้องเอ้ย โอ้ย จักสิอยู่หรือบ่
คือบ่คือบ่เห็นแม่แล้วเนาะ
อืม ไปไปเบิ่งไป ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย อืม สบายดีอยู่ไสน้อบัดนี้ โอ้
แม่นบ่
โอ้พี่ สบายดีล่ะ
อ๋อเด้เนาะ
อ่า อันนี้มาอยู่เพิ่นมาอยู่เฮือนไม่เฒ่าเพิ่นเนาะ อืม โดย เอ้อเอาน้องบ่สบายดีนาง โดยใช้แม่เจ้าไปใช้น่ะ
แม่ไป ไปให้
ไปให้อีกแล้ว อืมสบายดีไม่เฒ่า โดยนี่ไม่เฒ่าเนาะมาอยู่เฮือนไม่เฒ่ามาลิ้นเฮือนไม่เฒ่าบ่ โอ้ อันยังนอนอยู่พุ่นคือเก่าแล้วบ่ะ
โดย
อืมแม่ก็บ่อยู่พี่น้องเอ้ย อ่า
เลาเฮ็ดเวียกเก่งเนาะแม่เลาเนาะ
โดย อ่ามาอีกแล้วเดี๋ยวบ่าวขอหนีบไมค์หน่อยจักหน่อย เจ้ากินข้าวกินน้ำแล้วมื้อนี้
บ่ได้กินหยัง
บ่ได้กินหยังบ่มีแนวกินบ่ <laughs> โอ้ยแต่กะบะ กินบ่ขนม หือ
กิน
อืม
ใหญ่แล้วเด้เนาะ
บ่มีแนวกิน
ใหญ่แล้ว
อืม ซ้ำดอกเมเด้นี่ ซ้ำดอกเม
อืม
เนาะอ่าแม่ไปให้ไปเฮ็ดหยังตอนนี้ ไปไปปลูกบ่หรือไปหยังไปตัดกล้วยบ่
ไปตัด
อืม
บ่บ่ได้ไปบ่ได้
พอจะมาได้แต่อั่น เฮ็ดเฮ็ดงานนำเบียด
พ่อเราล่ะไปให้
ไปให้คือกัน อืม อ่าพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้ฮอดเสาอยู่เฮือนเจ้านี่
โดย
ยังบ่ได้หยังเลยบ่ <laughs> ไปมาพี่ละมาพี่ อ่า ใช้น้องเจ้าไปใช้ซะ ฮะ
ข้อยบ่มีน้องมีแต่พี่นะ
อ๋อน้องอัน น้องมีจักคนนะคือว่า อันน่ะน้องผู้ชายผู้หนึ่งหั่นบ่มีบ่
บ่มี
มีแต่เอื้อยบ่มีแต่อ้าย
มีแต่อ้าย
อ๋อ ไผซะนี่ หลานบ่ คนรู้จักกันบ่ เออ
เออ
ดูใช้เฮือนเพิ่นน่ะ
อยู่พู้น
อืมพู้อยู่หม้องน้ำพู้
อ๋อคนเนาะ
ใกล้หนองขนาดเลย อา อืม อึบ ให้เบิดกระสอบแล้วบ่น้องเลีย เอาหนึ่งกระสอบไปเลย มันเป็นถุงยังชีพนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม อึบ อืมเอาไม่เท่าเอา เอาเสียเอาให้เจ้าเอาให้ไม่เท่ามันก่อน โดย อืม อึบ นี่กระเป๋า อืม อ่าดูพูดละใบละ อื
โดย
ม อ่าพี่น้องเลย
เสียไปไวบ่บ่กระบอก
ฮะ ได้อยู่ดอก อึบ มา พี่น้องเลย อ่าพอดีผู้ใหญ่ทางฝั่งไทยเพิ่น อ่าฝากเงินมาให้บ่เตียงเนาะ อ่าซื้อปลากระป๋องอุดหนุนช่วยบ่เตียงนั่นแหละลังหนึ่ง เอาให้น้องเลียพี่น้องเลย อ่า อึบ ไป ฮะ อืมอันนี้บ่
มา
เอาไป
ไป เนี่ย โอ้สิฮอดแต่ไกลเติบ
ไกลเติบอยู่ อึบ
มาถึงเก่า
โอ้ย ย่า อ่า ไปขึ้นนี่นะ ขึ้นละเออ อ่า มา อึบ นี่ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย อ้าวอุ้ยอุ้ย
โอ้มันยังล่ะ
อุ้ย มีคนอยู่ อ่า เอาอีกละขนมนี่ <laughs> พาน้องกินข้าวกับยังมื้อนี่
บ่ได้กินหยัง
ไม่ได้กินยังเลยแต่จะเช้าพอไดเจ้าบ่อยากบ่ซะ
กินแต่ข้าว
ฮะ โอ้พี่น้องเอ้ย นี่ อันนี้บ่ข้าวเจ้า อืมบ่มีแนวกินบ่ โอ
โดย้
แต่กระบะกระเบาะ นี่ คกตำเจียว
ยัง
โอ้พี่น้องเอ้ย อ่า
บ่อยากกินนมบ่นี่คือบ่เฮ็ดบ่ได้ไปนำแม่
อ่า เพิ่น อันน่ะเพิ่นเช้ากินนมแล้วบ่หรือว่ายังยังกินนมอยู่บ่
บ่ได้กินนม
อืมบ่ได้กินเลยยาแล้ว กินแต่ข้าว เจ้าเคยกินอยู่บ่ปลากระป๋อง
เคย
ฮะ
เคยกิน
แม่นบ่ปลากระป๋องระเบ้าได้เบิ่งดีๆ แม่นบ่ฮู้แม่นบ่ฮู้ระเบ้าแม่นอยู่บ่
บ่เคยกินเลย บ่เคยกินแบบนี้
บ่เคยกินบ่ อืมใส่ถ้วยเจ้า ระเบ้าสิเอา ใส่ถ้วยเจ้าไหนล่ะ
นั่น
นี่เทิงพู้น
ฮะ
โอ้ว่าอยู่เทิง
ใส่ คือน้อยแท้ อุ้ยฮอดถ้วย โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เอาว่าอยู่เทิงหมดแล้วโอ้
อา
เออ เป็นจั่งใด เออ นั่นแหละเอามาโลด
บ่มี
เอานั่นแหละถ้วยตัวนั้นแหละ
ถ้วยก็คือเปื้อนแท้ บ่ล่ะ ถ้วยมีบ่เท่านี้บ่นี่
อยู่นี่
ฮะอ๋อในกระซามนี่
ในกระชาม
อ๋อ
ถ้วยยังคือเอาไว้อยู่เทิง
ใช่บ่มี
เอ้า
บ่รู้คือกันนะ
ฮะ
บ่มีนะมีแต่
อยู่นอกได้ใช่มีบ่
บ่มีครับเอ้า
ได้แล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิแกะให้น้องเพิ่นกินชิมลองเบิ่งก่อน เนาะ
ซีมเบิ่งปลากระบอก
อ่านี่
อืม จักโตแล้วนี่เน้นเอียด
หนึ่ง สาม
สี่
สี่ สี่ตัว
สี่ตัว ซีม
เอาอีหล่าเอา
บัดพอมึงกุ๊ก
ชิมลองเบิ่งดู มา อ้าวกินลองเบิ่งดูกินลองเบิ่งดูชิมพาพาน้องกินลองเบิ่ง แซ่บอยู่บ่ปลากระป๋องหรือเปล่า <laughs> อืม
แซ่บอยู่
แซ่บบ่ ป้อนน้องด้วยป้อนน้องกินได้บ่ป้อนน้อง กินกินกิน เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
ป้อนป้อนป้อน
ข้าวก็อยากแข็งๆเนาะข้าวเย็น เพิ่นจุพื้นจุไผก็อยู่เทิงเรือนเลยพี่น้องเอ้ย อืม
ยังบ่หิวนี่นะ
ยังบ่อยากบ่
เออยังบ่อยาก
อื มเพิ่นบ่กิน <laughs> เพิ่นกินได้อยู่บ่แต่เก่า
กินได้
อืมได้แล้วแต่เอาเอาขนมให้เพิ่นก็ได้กินดอกน้องน่ะกินกิน
อ๋อยังบ่อยาก กินกินกิน
สิบาปเพิ่น กินอิ่มแล้วละบ่าวสิเอาเงินให้กินข้าวนี่เจ้าน่ะกินจะได้มีแฮง โอ้ใจกี่บาปเรา เกลือก็บ่มีบ่เฮือนเจ้า
บ่มีแหละ
โอ้บ่มีเงินซื้อ
บ่มีเงินซื้อ
โพดโพ พี่น้องเอ้ย อืมกินน้องหล่ะกิน บ่าวก็ลืมมอแตฟ้าลืมซื้อนมมาให้เอากินตัวนี้เจ้า อืม อ่ะ
ยาน
<laughs> ย่านบ่ อ่ะให้ให้เพิ่นจับด้วยให้เพิ่นจับ อืม <laughs> บ่ให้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  <laughs> อย่า บ่ให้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 
หยอดแล้วก่อนหยอดแล้วก่อน
เออ เพิ่นก็อยากย้านเนาะกับอันน่ะคือสิหิวหนอกหิวนมหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
แม่นนะ
แม่เพิ่นก็ไปค่ำเพราะว่าแม่เพิ่นมา
คำ
อืมโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะกินโลดเจ้าน่ะกินละกินกินกินให้อิ่มแล้วจั่งไม่ได้มีเหือมีแรงเอาน้อง
แม่นแหละ
กินโลดคุยกินโลดตอนมันน่ะ
กินโลดกินตอนมันน่ะ
อืม
ของแซ่บเด้อหั่นน่ะเอ้ย
โพดโพพี่น้องเอ้ยเราก็ได้
อันน่ะคะแนนอยากแซ่บก็เฮ็ดเฮ็ดแบบว่าเอายำกิน
อืม
ใช่ไหม
เรือนชานลานแป้นก็
ยังเช้าก็ยังบ่ได้ได้วะ
ยังบ่ได้ได้ เดี๋ยวให้น้องเพิ่นกินข้าวอิ่มก่อนจั่งว่ากันพอดีมีผู้ใหญ่ฝากเงินมาให้เพิ่นอยู่เนาะ
อืม
มอบเงินให้เพิ่นเป็นจั่งใด
พอแล้วบ่
อืมอิ่มแล้ว
เอ็มละ
อืมแม่นบ่
อายกล้องบ่จัก
อายกล้อง
ไม่ได้อายเอ็มละ
อิ่มแล้วอืมอืมเดี๋ยวไปแบ่งแม่แม่เฒ่ากินแหน่เด้อ
โดย
อืมปันกันกินนำมื้อนี้แหละมันมีร้อยป่อง
โดย
อ่าแก๊สหนึ่งนี่ก็อ่าแล้วก็นี่แหละระเบาอุ๊บอืมเพราะเพิ่นก็บ่ได้ให้บ่เตียงซื้อหยังมาพี่น้องเห็นเนาะมีแต่ว่าให้เอาเงินมามอบให้เลาเพราะว่าเก็บไว้สมทบหั้นนะพี่น้องเอ้ยสมทบเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานเลาหั้นแหละเออนี่แหละอันนี้ก็มีอันน่ะมีเกลือแล้วก็มีข้าวเด้อ
โดย
ถุงยังชีพนี่ประมาณห้าถุงหกถุงพี่น้องเอ้ย
อืม
ในกระสอบนั่นแหละจะมอบไว้ให้เลาเบิดเลย
โดย
อืมข้าวก็ยังพอมีอยู่บ่เรือนเจ้าตอนนี้ก็
บ่มี
อ๋อนี่แหละประมาณได้ประมาณอยู่หลายโลอยู่พอสมควร
โดย
อ่ามีแต่ว่าอ่าระบ่าวสิมอบเงินไว้ให้
โดย
อ่าพอดีมีผู้ใหญ่อยู่ทางฝั่งไทยพู้นแหละอ่าแล้วพอบ่แลงบ่พอจะมา
แรงนะ
ตอนแลงบ่อืมเจ้าเก็บไว้ได้บ่เงิน
เก็บได้
ได้บ่มันมันบ่เหี่ยบ่
โดย
อ่าเก็บไว้ดีๆได้เงินมันหลายเติบได้เด้อ
โดย
อ่าหรือว่านั่นก็เดี๋ยวพ่อจะมาแล้วเอามอบให้พ่อเจ้า
โดย
บอกว่าละบ่าวนี่เอามอบไว้ให้ไว้เฮ็ดเรือน
โดย
ซื้อเสาเฮ็ดเรือนสิเด้อ
โดย
อ่าให้พี่น้องเอ้ยกินอิ่มแล้วครับ
อิ่มแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเบิ่งกันเด้อหาเบิ่งเงินก่อนพี่น้องเอ้ยเงินเพิ่นฝากมาตั้งแต่โดนๆล่ะเนาะ
เฮาบ่ได้ขึ้นมาเนาะ
แม่นบ่ได้ขึ้นมาจนเอาไปซื้อเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยก็เลยไปหาเอาใหม่มาแทนเพิ่นบัดนี้ <laughs>
ไม่จะมาลังกา
โอเค มาพี่น้องเอ้ย อ่าพอดีเงินผู้ใหญ่เพิ่นทางฝั่งไทยอ่าเพิ่นก็ อ่าซื้อปลากระป๋องช่วยบ่เตียงแหน่แล้วก็ อ่าหนึ่งลังเนาะแล้วก็เป็น เงินเพราะว่าส่วนใหญ่เพิ่นอยากให้เอาเงินมามอบให้น้องเพิ่นเลยว่าซั่นเพราะว่าสิได้สมทบเพราะว่าเฮ็ดเรือนเลา จุดหลักๆก็คือเรือนนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเราอยากได้เรือนเนาะตอนนี้เนาะล่ะเนาะ
โดย
เออเรือนสำคัญที่สุดอ่าพี่น้องเอ้ยเราอยากได้ตอนนี้หั้นนะ บัดนี้บ่เตียงก็สิเอาเงินนี่แหละบ่ได้ซื้อหยังเลยถ้าซื้อไปมันก็สิเบิดไป สิเอาเงินมามอบให้เลาพี่น้องเอ้ย จำนวนสองล้านห้าแสนกีบเนาะเป็นเงินไทยก็ประมาณ ห้าพันบาทพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่า เจ้าเคยเจ้าเคยได้จับอยู่บ่เงินหลายๆแบบ
บ่เคย
บ่เคย อ่า ส่ำนี้เจ้าเคยได้อยู่บ่
บ่ได้เลย
บ่ได้ อ๋อ
ได้แต่สิบพัน
ได้แต่สิบพัน
สาวพัน
สามพัน อืมหรือประมาณสิบพันก็ สาวบาทเนาะอ่าประมาณสาวสามสิบบาทเราเคยได้ปานนี้อ่าส่ำนี้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าอันนี้มันเป็นสี่ห้าพันบาทเนี่ยเรา อาจจะบ่เคยได้และก็หาบ่ได้ เจ้าเก็บไว้ได้รักษาไว้ได้แม่นบ่
ได้
ได้คักแน่เนาะเดี๋ยวบัดแลงดะบ่าวเพราะว่าเดี๋ยวสิกลับมาพี่อยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวดะบ่าวสิกลับมาแหละเดี๋ยวสิมาถามเบิ่งพ่อเลา ต้องต้องให้มันครบเนาะ
โดย
อืม คักแน่เนาะ
โดย
<laughs> สิหาหนังกระติ้วมัดให้เลาก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ยมีอยู่บ่หนังยางบัดนี้
ยาง
หนังยางก็บ่มีเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย เด้ๆๆๆมีอยู่
อืม
อ่าเดี๋ยวบ่เตียงนับเบิ่งก่อนเนาะ หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบห้าใบก็คือสองล้านห้า แสนกีบนะพี่น้องเนาะ อ่าเอ้าละบ่าวสิ มอบให้เจ้าเก็บไว้ดีๆเด้อล่ะเด้อ
โดยขอบใจหลาย
อ่าโดย อ่าทั้งของทั้งเบิดทั้งมวลแล้วก็เงินจำนวนนี้แหละ เป็นเจ้าผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยพู้นแหละ
โดย
ฝากขอบใจเพิ่นแหน่นบมือนบมืออ่าโดยขอบใจให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงว่าซี้
ขอบใจ ขอบใจเด้อ ขอบใจให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
ให้เอ่อให้โชคให้หมาน
ให้โชคให้มานเด้อ
ให้ร่ำให้รวย
ให้ร่ำให้รวย
อ่าพ่อแม่ให้มาส่ำใด
พ่อแม่ให้มาส่ำใด
ขอให้กลับคืนหาพ่อแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อ
ขอให้กลับคืนพ่อแม่ได้พันเท่า
สาธุ
สาธุ
อ่าอีหล่าดีใจบ่
ดีใจ
อ่าเอาไว้เฮ็ดเรือนเจ้าเด้อ
โดย โดย
อ่าพ่อจะมาแล้วให้พ่อก็ได้ให้แม่ก็ได้
โดย
บอกว่าดาบ่าวนี่เอามาสมทบอ่าเฮ็ดเรือนเด้อให้เพิ่นไปซื้อเสาซื้อหยังมาไว้เด้อ
โดย โดย
อ่าไปซั้นน่ะละบ่าวกลับปะก่อนบัดนี้
โดย
โดยสู้ๆเด้ออีหล่าเด้อมื้อหน้าละบ่าวสิมาหาใหม่เด้อ
สู้ๆโดย
เก็บไว้ดีๆเด้ออันนี้ก็เด้อแล้วไว้ปันกันกินมันหลายหลายอยู่ร้อยปองพู้นปลากระป๋องนี่ก็บ่เบิดง่ายๆดอก
โดย โดย
แบ่งพี่น้องป้าลุงนำมื้อนี้แล้วกินเด้อ
โดย
อ่ามาเอาไม้ให้ละบ่าวนี่อึบอืมไปสบายนี่พี่น้องเอ้ยกลับก่อนเด้ออีหล่าเด้อบ๊ายบายก่อนอีหล่าน้อยเพิ่นชื่อหยังเกาะ
ชื่อเปีย
สิเปียอืมเอื้อยสิเลียน้องสิเปีย <laughs> เฮ้ยแซ่บๆบ่บ๊ายบายกันอืมเดี๋ยวย่านเดี๋ยวย่านไปกันเด้อเด้อไอ้ไปกันเด้อเก็บไว้ดีๆเด้อล่ะเด้อเงินเด้ออันไม่เท่าช่วยเบิ่งเงินหน่อยเด้อไว้ให้พ่อเพิ่นเฮ็ดเรือนเด้ออ่าโดยอืมโอเคไปพี่น้องเอ้ยกลับก่อนบัดนี้แล้วว่ากลับป่าเด้อ
ขอบใจเด้อ
<laughs> โดยโดยโดยล่ะ <laughs> พี่น้องเอ้ยนี่แหละอันเนี้ยไม่เท่าอันน่ะปลากระป๋องเด้อแล้วก็กินน้ำกันนี่แหละกับเงินเฮามอบไว้ให้เพิ่น
เบิ่งนะเพิ่น
เบิ่งน้ำเพิ่นเด้อสองล้านห้าแสนกีบอ่าไว้ให้พ่อเพิ่นไว้ซื้อเสาเฮ็ดเฮือนเด้ออ่าพอดีพ่อเพิ่นก็ไปให้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเดี๋ยวบัดกลับมาผ่านมาทางนี้เดี๋ยวสิแวะมาถามทางพ่อเพิ่นใหม่เนาะแต่ว่าหากเราอันนี้อยู่ดอกทางอันอ่าน้องเลียเพิ่นก็เป็นคนที่แบบว่ากตัญญูแล้วก็อยากได้เฮือนอยากได้ซานเนาะอ่าเป็นคนที่แบบว่าอยากได้อยากมีนะพี่น้องเอ้ยคืออ่าก็เลยมอบให้เพิ่นแล้วก็ให้แม่เฒ่าเพิ่นเบิ่งนำเนาะฮ่าโตมื้อนี้ก็ครึมๆบรรยากาศพี่น้องเอ้ยเนาะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่แหละเพิ่นไปเพิ่นไปตัดไปซี่แหละพี่น้องเอ้ยไปเอากล้วยแม่นมาขายบัดนี้เนาะบ่มีหยังก็เฮ็ดไปซี่แหละอยู่พี่กะพี่น้องเอ้ยอ่าโตไปซะบัดนี้ขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็คือบริเวณว่าสิเฮ็ดเรือนเราหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าแต่ว่าก็ยังบ่มีหยังอยู่ตอนนี้พี่น้องเอ้ยอ่า บัดนี้บ่เตียงก็มอบเงินให้เลาสองล้านห้าแสนกีบนี่ก็สิได้หลายเติบอยู่ดอกเนาะทั้งเสาทั้งหยังก็ อ่า สิหลายอยู่พอสมควรพี่น้องเอ้ย อ่าสมทบกันเนาะก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นได้ อ่ามอบเงินมาให้บ่เตียงเนาะตั้งแต่ก่อนที่เกิดเรื่องพุ่นแหละบ่เตียงก็บ่ได้มาเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ถือโอกาสมาก็เลยมาแวะหาเลาแล้วก็ เอาปลากระป๋องมามอบให้เลาลังหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะอ่าอยู่ทางฝั่งไทยก็ขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเนาะเพิ่นให้มาส่ำใดก็ขอให้ไหลกลับคืนหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าสาธุนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน แบนมือมาก็ขอให้ได้แก้วมณีโชติและโทษให้อย่าให้มาพาน มารให้ก็อย่าให้มาเบียดเนาะขี้เดียดจังไรก็อย่าให้มาใกล้เจ้าเด้อบ่ว่าสิเฮ็ดธุรกิจการงานหยังก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานตลอดปีและตลอดไปเนาะสาธุเนาะเอาสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยเดินทางไปต่อ เข้ามุ่งหน้าเข้าสู่บ้านโพนมักมี่บัดนี้เนาะเมืองนองแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ยเอาสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยสำบายดี เบิดทุกคนพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย อ่า ไปอาจารย์
เดินทางต่อพี่น้องอ่าสบายดีพี่น้องเนาะ
อ่าเดินทางต่อบัดนี้ โดยโดยโดย อ่าไปพี่น้องเอ้ย ไปต่อบัดนี้เนาะ